สวนองุ่น ข้างบ้านชายทุ่งพี่น้อง ตำบลกุดมังฮาม อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษรายงานพี่น้อง นี่ดู ผมจะพามาดูเครืออีโกย หรือว่าเครือองุ่น เครือองุ่น องุ่นป่า บ้านเราอะ องุ่นป่าบ้านเราอะพี่น้อง เนี่ยดู เนี่ย ตรงนี้นะ นู่นก็กอเขาขึ้นอยู่ตรงนู้นนู่นพี่น้อง นี่ผมเอามากอ เอาต้นมะละกอมาปลูกไว้ข้างบนเพื่อว่าจะให้ร่มเขา เนี่ยเอาต้นมะละกอมาปลูกไว้ข้างบน ตรงนี้เป็นโคนต้นเขา ส่วนหัวเขาเนี่ย ผมเคยลงให้ดูหัวอีโกยที่ผมยกมานะ หัวละเม็ด50หัวละยาวความยาวนะเม็ด50 2 เม็ดผมก็ฝังลงไปในนี้แหละพี่น้องหัวมันหัวใหญ่เท่าแขนเนี่ย ฝังลงไปในนี้ ดูพอเขาได้ฝนครั้งแรกนะพี่น้องเขาพุ่งออกมา นี่แสดงว่าเขาฟื้นแล้ว หัวข้างล่างเขาฟื้นแล้ว แล้วโตเร็วพี่น้อง นี่ความยาวต้นเขาตั้งแต่นู่นมานะ เกือบ3 เมตรแล้วเนี่ยมาถึงเนี่ย เกือบ3 เมตรแล้ว แค่ช่วงระยะเวลาไม่กี่วันนะถอดยอดเร็ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่น้อง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้ ประมาณเม็ดเดียว นี่อาทิตย์ที่สอง นี่เขาออกมาได้2 อาทิตย์นี่อาทิตย์ที่สองกลายเป็นว่าเกือบ3 เมตรพี่น้อง กลายเป็นว่าเกือบ3 เมตรเนี่ย เกือบ3 เมตรเนี่ยโตเร็วมากพี่น้อง น่าจะโตเร็ว ผมเอาไว้ทาบ นี่เอาไว้ทาบกิ่ง นี่เอาไว้ทาบใส่ต้นมันเลยพี่น้อง เนี่ยผมลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเอาทาบใส่ต้นเขาเลย ผมมีอยู่สองต้นที่ผมเอาไว้เนี่ย ต้นหนึ่งผมจะทาบใส่ตรงนี้ ส่วนอีกต้นหนึ่งนี่ผมจะให้เขาเดิน ผมจะให้เขาเดินยาว ผมก็จะ มาทาบใส่ต้นนี้เป็นสองต้นนะพี่น้อง อีกต้นหนึ่งจะยาวมานี่เลย ก็จะมาทาบใส่ต้นนี้ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็จะทาบใส่ต้นนี้ ต้นนี้ที่ผมเคยรายงานไปที่ว่า แมงแกะเอาเปลือกนะพี่น้องตายแล้วไม่รอด ตายแล้วครับ ดีว่าต้นนี้เขาฟื้นขึ้นมาแทนเนี่ยพี่น้อง เนี่ยเขาแตกตาออกมาแล้วเขาเกิดขึ้นมาแทนโชคดีมาก เขาขึ้นมาแทนนี่ตายหมดแล้วครับนี่ เนี่ยที่ว่ามันแกะเปลือก ตายหมดแล้วไม่รอดแล้วเนี่ย ตายแล้วครับ อันนี้รายงานให้พี่น้องดูว่าตายแล้วไม่รอด ขนาดผมพยายามดูนะว่าเขาย้อยลงมาเนี่ยเห็นไหมพี่น้อง เขาย้อยลงมาย้อยลงมาย้อยลงมาจวนจะถึงอยู่แล้ว กลับตายไม่รอด โชคไม่ดีพี่น้อง ตายหมดแล้วก็ปล่อยเขาตายไปดีที่เราได้ต้นใหม่ขึ้นมาพี่น้อง ขอจบคลิปรายงานองุ่นป่า นะ หรือว่าอีโกยไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ